โอเคนะเอาละนะวันนี้ผมก็จะ มาทำการรีวิว
What the fuck?
What the fuck เสียงเหี้ยอะไร <laughs> รีวิวไอ้เจ้าตัว GOKU นะ GOKU 5 ดาวแบบตัวใหม่นะฮะ นี่ GOKU ร่างซูปาเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อก็ตอนแรกก็จะเป็นแบบว่า OE เป็นแบบตีแอร์ OE เล็กๆนะฮะ เสียงเหี้ยอะไร
ชิบหาย กูยังนับไม่เต็มเลย
<laughs> ฟักเสียง ไอ้เหี้ยอยู่ฟ้า <laughs> นี่แล้วก็จะมาเสกกันตัวแรกนะฮะ เราเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์กัน ไหน โชว์สิ GOKU อ่ะ โอ้ เอาไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ ให้แก ให้ทีมงานเสกไว้ทีมงาน <laughs> What the fuck บอกให้เสกตัวนั้นลองเสกได้ไหมเสกได้ไหมเสกไม่ได้ลองกดดิ บอกให้เสกมนไม่ใช่วาง วางช่างแม่งอะวางรัวๆก่อนอันนี้ก็จะเป็น skill แรก เดี๋ยว มันเดินช้าจัน เดินช้าจัดๆเลยนะ เสกมาเสกได้ไหมเสกไม่ได้ใช่ไหม โอ้โอ้ โอ้ท่าแรกเป็นการเข้าไปแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังเหมือนกับแบบเคยเห็นตอนที่ GOKU ไปแบบว่าจัดการพวกหน่วยรบพิเศษกีนิวไหมมันพุ่งไปแล้วก็แบบกระจายพลังตัวเองออกอะมันก็เป็นแบบว่าพลังลมออร่าที่หาสักอย่างเลย damage อยู่ที่ 1,290 อันนี้เป็นเวล 1นะฮะ เอาไป 800 damage เพิ่ม 2,500 เอาไปอีก เท่าไหร่ไม่รู้ไม่เห็นช่างแม่ อัพต่อไป 1,600 damage เพิ่ม 2,200 อัพต่อไป 1,500 เปลี่ยน skill ละ damage เพิ่ม 2,550 ใช่ เปลี่ยน skill เป็น Charge Blue Beam น่าจะพุ่งเข้าไปแล้วก็ขับไปมา5นะ นี่กลายเป็น LE โคนละเสกมาที่ทีมงานเสกมาเยอะๆเลย เยอะๆเยอะเป็นขี้เลย มาดู skill ดิตอนนี้ damage อยู่ที่ 9,190 นะฮะ cooldown 6.1 วินะฮะ โอ้ what the fuck what the what เทอยู่เทอยู่เทอยู่โอ้โห แต่ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> รับไม่ได้ เห็นออร่าพลังขึ้นเต่าแบบยืนแท่งๆกันก็รับไม่ได้แต่ก็เท่อยู่ ทางที่ผมคิดนะฮะ ผมคิดว่า ไอ้เจ้า GOKU ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ GOKU God นั่นแหละ แต่ว่าไปอยู่ในร่าง 5 ดาวนะฮะ อาจจะดีกว่า มันไม่ควรจะดีกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ งั้นอัพต่อไป 2,650 damage เพิ่ม 4,100 นะฮะ เอาไป 3,400 damage เพิ่ม 3,300 เอาไป 3,400 damage เพิ่ม 3,400 ใครทักอะไรวะ นั่นไงท่าต่อไป damage เพิ่ม 10,000 ผมถ้าจะคิดถูกนะฮะ มันน่าจะเป็นแบบ god เลยนะฮะ เจอัพไป 7,000 damage เพิ่ม 10,000 เปลี่ยนท่าเป็น Giant Blue Ball โอ้ เฮ้ย โคตรใหญ่ฮะ Spirit Bomb ไอ้เหี้ยเสกทีงานเสกมาเยอะๆเลย ระยะตอนนี้ 110 เชี่ยใครทักมานักหนาช่างแม่ง โอ้ โอ้ แอนิเมชันโคตรเท่ โอ้ โอ้อยู่เสกก่อนอยู่เสกก่อน เสียงมันดัง เสียงมันดัง โอ้ damage 29,990 990 นะ เอาขั้นต่อไปใช้ตังค์ 6,000 กว่า damage เพิ่ม damage รวมตัวนี้อยู่ที่ 39,990 นะฮะ เลเวล 1 cooldown 6.1 วิ วง AOE เหมือนวงของนารูโตะแต่เล็กกว่านะฮะ แต่ระยะนี่คือ เหมือนกับคีระเลยอะแต่ว่าน้อยกว่าเลย 110 นะฮะ โคตรกว้าง ผมเชื่อนะฮะว่ามันน่าจะมีแบบว่า ร่างต่อไปนะฮะ อาจจะเป็นแบบอัตตนิยมอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็ซื้อดองไว้ก่อน <laughs> ทางที่ดีซื้อดองไว้ก่อนนะฮะ แอนิเมชันก็ไม่ได้ smooth มากนะ ส่วนตัวผมก็ชอบอยู่นะ เพราะว่ามันแฟนดราก้อนบอลนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้ก็ โอเคอยู่นะฮะ โอเค ไม่ได้แย่หรือไม่ได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ซื้อไว้เผื่ออัปเดตหน้ามันจะมีแบบ ร่างบูร่างอัตนิยมอะไรอย่างนั้นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายจ้า